คือหนังสือที่เปี่ยมล้นด้วยความรู้
คือครูผู้ที่ให้การศึกษา คือรอยยิ้มแห่งความหวังจากฟากฟ้า คือเมตตา ที่ให้ไทยทุกทุกคน เรียบง่ายงดงามและสูงส่ง ทรงเป็นสายใจไทยทุกแห่งหน ทรงแบ่งเบา ราชภาระนานา ทรงเป็นขวัญใจของประชาชน คือสยามบรมราชกุมารีที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยทุกคน คือภาพจำฝังใจ ที่คนไทยคุ้นตาคือเจ้าฟ้า ของคน เดินดิน คือวันแก้วส่งสุขทุกข์ทั่วทินนี้ คือดนตรีกวีศิลป์ที่สืบสาน คือดอกไม้แห่งภาษาที่เบ่งบานคือสายทาน ประสานไทยสู่สากล เรียบง่ายงดงามและสูงส่ง ทรงเป็นสายใจไทยทุกแห่งหน ทรงแบ่งเบา ราชภาระนานา ทรงเป็นขวัญใจของประชาชน คือสยามบรมราชกุ มารีที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยทุกคน คือภาพจำฝัง ใจ ที่คนไทยคุ้นตาคือเจ้าฟ้า ของคน เดินดิน
วันนี้นะครับเป็นวันดีวันที่พวกเราปวงชนชาวไทยทุกคนร่วมใจกันใส่เสื้อม่วงนะครับร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียวกันในวันดีสำหรับวันนี้นะครับ มีบทพระราชนิพนธ์บทความหนึ่งของพระองค์ท่านนะครับที่แต่งไว้ เพื่อมนุษยชาติจงอย่าละความกล้าเมื่อเผชิญกับความทุกข์จงมีความอดทนและสุขุมและจงรักษาอุดมการณ์ที่มีค่าไว้เยี่ยงชีวิต มาเถิดหากเจ้าจะเดินตามรอยรอยเท้าพ่อนะครับซึ่งเป็นบทความที่พระองค์ท่านได้แต่งไว้ในพระองค์ท่านได้มีโอกาสที่ตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในถิ่นทุรกันดารต่างๆทำให้คนไทยเรามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะพระองค์ท่านขอให้พระองค์ท่านจงทรงพระเจริญมีพระพลานามัยแข็งแรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยต่อไปทรงพระเจริญ
ในวโอกาสนี้ก็ขอ พระองค์ทรงพระเจริญนะคะมีแต่ความรักในพระองค์มากที่สุดเลยค่ะขอเป็นตัวแทนของชาวกาดสวนแก้วทุกคนเลยนะคะที่จะบอกรักพระองค์ท่านนะคะ
ขอพระองค์ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไป
ทรงพระเจริญ
ครับความประทับใจต่อพระองค์ท่านนะครับคือตั้งแต่สมัยผมเด็กๆนะฮะก็คือ ท่านเนี่ยจะคอยตามพระเจ้าอยู่หัวอยู่แล้วนะครับก็ท่านก็ ดำเนินตามโครงการพระราชดำริของในหลวงเลยนะครับแล้วก็ท่านเหมือนนางฟ้าในใจของผมและก็ของปวงชนทุกๆคนด้วยนะครับ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ทรงพระเจริญค่ะ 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 ทรงพระเจริญค่ะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญค่ะ